สวัสดีครับผม ทำ ตีหลังคาเสร็จแล้วครับ ตีหลังคาเสร็จก็จับมาอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จวางสายเล่นดินแล้วครับ เล่นดินดิวหลัก ทำอะไรสารพัดแล้วครับ คิดว่าน่าจะเบาแล้วครับเรื่องที่เป็นท้องอืดนะครับน่าจะเบาแล้วเขาดูแล้วร่าเริงขึ้น ตอนนี้ร่าเริงขึ้นครับ ร่าเริงเล่นได้เยอะครับตอนนี้เล่นได้เยอะแล้ว คือซนแล้วครับตอนนี้ซนแล้วครับเอาเลยซนเลยครับตอนนี้ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับผมคิดว่าดีขึ้นครับ ดูจากอาการ เล่นได้เรื่อยครับ อ้าวมายืนนิ่งอีกอ่ะ โอ้ย ตอนนี้เป็นจังหวะที่ซนนะครับ ไม่เป็นจังหวะที่ซนไม่อ่อนครับ ซนอย่างเดียว ไม่ดึงผ้าใบไม่ดึง หนูดึงมาย่ำขาดหมด กี่ลงงาครับลงงาครับดิน ชุ่มลำลืมลำครับ ดูลิ้นแล้วก็ยังสีชมพู ดูลิ้นแล้วสีชมพูสวยครับลิ้นไม่มีปัญหา ทีนี้ก็เหลือแต่เนื้อตัวและความแก่นแก้วครับ อาบน้ำให้แล้วนะครับเนี่ย <laughs> อาบน้ำให้แล้วเรียบร้อยตะกี้เลยครับแปรงขัดเรียบร้อย พอละได้ปล่อยได้ก็ เล่นได้ครับ ลมพัดและเย็นขึ้นครับ อากาศร้อนนะครับแต่มีลมโชยมาแล้วครับดีขึ้น นะครับเมื่อสักพักที่อาบน้ำเขาครับร้อนน่าดู ลมเริ่มพัดก็อากาศก็เปลี่ยนไปก็เย็นดี นะ ก็พาเขามาอาบน้ำแล้วก็ปล่อยเขาเล่นดินครับนี่ เนาะน่าจะเป็นอาการเล่นเนาะนอนเล่นไม่น่าจะเป็นอาการป่วยเหมือนวันนั้น นะครับ เพราะว่าดูทรงแล้วเป็นการเล่นครับ เอางาแทงดิน นี่ แทงดินครับ ฝน โอ้อากาศดีขึ้นเลยครับทันตาเห็นตอนเนี้ย เย็นขึ้น ที่ปัดน้ำฝน ร่องรอย นะครับก็ดูอาการเขาประมาณนี้ครับดูว่าเขาสดขึ้นนะครับ ก็ อาการไม่น่าเป็นห่วงครับดูสดใสแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ทุกท่านที่แสดงความคิดเห็น นะครับแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม สวัสดีครับ